สวัสดีวันพุธนะคะ สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ ขาส้มดอกแรกของวันนี้ค่ะ วันนี้มาหาป่าใกล้หมู่บ้านนะคะ ฟ้ามืดมากเลย เวลาฟ้ามืดก็จะ ไม่ค่อยอยากจะไปไหนไกลๆนะคะ ก็จะมาเดินหาอยู่ ใกล้ๆหมู่บ้านนะคะ เผื่อฝนตก เผื่อฝนมาแรงเงี้ย เราก็จะได้กลับบ้านได้ ป่าที่เดินอยู่ตอนนี้ก็มีทั้งดำและส้มนะคะ เป็นไปได้ทั้งดำและส้ม แล้วก็ Tranbär ด้วยนะคะ ฝนทิ้งช่วงนะคะ ตอนนี้ก็รอให้ฝนมา ฝนก็ไม่มาสักที นะคะ ฝนไม่มานี่แย่เลยนะ ไม่มีเห็ดดำให้เก็บ อ้าว เจอหน่อยนึง เจออยู่ตรงนี้หน่อยนึง เนี่ย เล็กๆอะเต็มเลย แต่ยังไม่แห้งนะคะ คือว่าเขามีโอกาสโตนะ เราก็เอามาแต่ดอกใหญ่ก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยตัดขานะคะ เห็ดดำดอกเล็กๆนะคะ ทั้งช่อเลยนี่ ชุ่มนะคะ ชุ่ม เหลืองกลุ่มนี้ เอ้ย ดำกลุ่มนี้ เพราะว่าเขาอยู่ในหลุมนี่เอง อยู่ในหลุมมีความชื้น ส่วนตรงนี้ไม่โดนความชื้นก็จะแห้ง มันแห้งแล้ว ถ้าแห้งถึงขั้นแบบนี้นะคะ เป็นสีเทาเนี่ย ไม่โตแล้วค่ะ เก็บได้ แห้งเต็มเลยเนี่ย เจอดำอยู่กลุ่มนึง อ้าว ไม่ใช่ดำนี่ ว้าย โดนเห็ดหลอกอีกแล้ว มันเหมือนเห็ดดำมากเลยอ่ะ มีรอยคนเดิน อาจจะเสร็จคนอื่นไปแล้ว แต่ว่า ถึงยังไงเราก็ต้องเดินไปดูอยู่ดีนะคะ เจอ Tranbär ลูกเบลเลอร์เลย ดกด้วย เราคงต้องเบนเข็มมาเก็บ Tranbär นะคะ เพราะว่ามันลูกใหญ่มากเลย ไม่เคยเจอ Tranbär ดกและใหญ่งี้มาก่อน รุ่นนี้ใหญ่ไม่ธรรมดานะคะเนี่ย คือว่าใหญ่มากๆ ใหญ่กว่าลิงง่อน ใหญ่กว่าบลูเบอรี่ เต็มไปหมดเลย เราจะเก็บ Tranbär นะคะ เบนเข็มแล้วตอนนี้ เปรี้ยวจี๊ดค่ะ อร่อยมาก เจอใหญ่ๆแบบนี้ไม่เก็บไม่ได้แล้วค่ะ ต้องเก็บ ตอนนี้ลงโฆษณาในอินเทอร์เน็ตไปนะคะ ขาย Tranbär เพิ่งลงไปเมื่อเช้านะคะ โฆษณา เราก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆ เผื่อมีออเดอร์เข้ามาก็จะได้มีขายเลยนะคะ นี่ ลูกเบ้อเร่อเลย โอ้โห ไม่เคยเจอ Tranbär ลูกใหญ่อย่างนี้มาก่อน อันนี้ลิงงอนนะคะ ลิงงอนลูกชิดซ้ายไปเลยวันนี้ เพราะว่า Tranbär ไซส์ยักษ์ค่ะวันนี้ วันนี้ Tranbär ไซส์บึ้มไซส์ยักษ์ทุกลูก บริเวณเนี้ยนะตอนเนี้ย ไม่เก็บไม่ได้แล้วรุ่นนี้ เพราะว่ารุ่นเนี้ย มันเก็บขึ้นกระปุก ขึ้นถังเร็วมากเลยนะคะ จะขายเป็นลิตรนะคะ Tranbär ขายเป็นลิตร เพราะว่าเราใช้เวลาในการเก็บเนี่ยมันจะนานเนาะ ถ้าขายเป็น ถ้าขายเป็นโลหรือขายเป็นถังใหญ่ๆนี่ก็คงจะเก็บลำบาก ก็จะขายทีละลิตรเนี้ยค่ะ ขายทีละลิตร ใครอยากได้หลายลิตรเราก็ เราก็คงจะไม่มีขาย ก็จะบอกตรงๆเลยว่ามีแค่ประมาณลิตรสองลิตรอะไรเงี้ย ขายให้คนละลิตรสองลิตรให้ทุกคนที่อยากกิน มีโอกาสได้ชิมแค่นั้นนะคะ แล้วเราก็ได้เก็บสนุกสนุก Tranbär วันนี้ไม่ธรรมดาค่ะไซส์แต่ละลูกนี่โอ้โห โอ้โห โอ้โห คือว่าไซส์เท่าองุ่นอะไซส์เท่าองุ่นนะไม่ได้โม้นะคะเนี่ย เยอะมากเลยอะเนี่ย แบบเนี้ยแป๊บเดียวได้ลิตรหนึ่งแล้ว ถ้าเจอแบบนี้นะคะ แป๊บเดียวลิตรหนึ่ง พอดีเมื่อคืน ไม่ใช่เมื่อคืนดิเมื่อเช้า เกิดไอเดียนะคะ เกิดไอเดียว่า เอ๊ะ Tranbär นี่ อยากรู้จังว่ามีคนขายไหม ก็เลยเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ต เออ มีคนขายเหมือนกันนะคะ มีคนขายเหมือนกันก็เลย ก็เลยลองเอาลงขายมั่ง เมื่อเช้า พอคิด พอคิดได้เท่านั้น แค่นั้นก็จัดการลงไปลงทะเบียน เอาลงอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ เก็บตามสั่ง เก็บตามออเดอร์นะคะ แป๊บเดียว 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 แป๊บเดียวเต็มกำมือ โอ้ย Tranbär วันนี้อลังการงานสร้างสุดๆ คือว่า เมื่อหน้าหนาวที่ผ่านมา มันเก็บแบบทรมานมากเลย เพราะว่าหนาวมาก ดูตรงนี้ค่ะเนี่ย เป็นกระจุกเลย วันนี้จริงๆมีอุปกรณ์ มาจะทดลองอย่างหนึ่งนะคะ มาจะทดลองอย่างหนึ่ง ยังไม่ได้ทดลองนะคะ เดี๋ยวเสียสักพักหนึ่งก่อน อาจจะทดลอง เอาหวีมานะคะ อาจจะหวี เก็บด้วยการใช้หวี จะลองดู ดูความดก ดูนี่ค่ะนี่ ว้าย ว้าย เป็นกระจุกเลย อลังการงานสร้างสุดๆ นี่นะคะ ป่าของ Tranbär เมื่อกี้เราก็มาหาเห็ดขาส้มอยู่ เนี่ยริมป่า Tranbär นะคะ แต่ว่าไม่เจอ ได้อยู่ดอกเดียว ก็เลยเบนเข็มมาเก็บ Tranbär เพราะว่าเดินไปเดินมาบังเอิญ ตาเหลือบเห็น Tranbär ลูกเบอเร่อเลย แล้วก็มีเห็ดแปลกๆอยู่ดอกหนึ่ง แต่ไม่เอานะคะเห็ด และตอนนี้ขอเอา Tranbär ก่อนนะ นี่นะคะ กระปุกที่เราจะใส่ Tranbär พอเก็บมาถึงสักประมาณสูงเท่าเท่านี้นะคะ เท่านี้เนี่ยก็จะได้ลิตรหนึ่ง ได้ละหนึ่งออเดอร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะรับออเดอร์เป็นลิตรลิตรนะคะ โอ้ย เน่าแล้วก็มี เน่าแล้วก็มี โชคดีนะ ใส่กางเกงกันฝนมา ก็นั่งเก็บคลานเก็บได้ตามสบาย ไม่ต้องกลัวกางเกงเปียกนะคะ เสื้อก็เสื้อกันฝน ฝนตกก็เก็บได้ โว้ยลูกใหญ่มาก คือมันไม่ใช่แค่ใหญ่อย่างเดียวนะ มันดกด้วยนี่ดิ อ้าว หลุด หลุดลงไปอยู่ในหญ้ามอสเฉยเลย ว้าย ดูลูกนี้ แต่ละลูกนี่ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะ Tranbär ป่านี้ เป็นป่าที่มาเก็บเมื่อช่วงหน้าหนาวนะคะ แต่มาเก็บอยู่อีกมุมนึง มุมนี้ไม่ได้เข้ามาเก็บ นะคะ เพราะว่ามุมนี้หิมะค่อนข้างเยอะ มีหิมะขังอยู่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันอยู่ในป่ารกเนี้ยค่ะ มันอยู่ในป่ารก แดดส่องไม่ค่อยถึง หิมะมันก็จะละลายทีหลัง ชอบตรงที่ลูกมันใหญ่นี่แหละ ใหญ่อย่างกับองุ่นอะไซส์องุ่นเลยเนี่ย Tranbär วันเนี้ย Tranbär ไซส์องุ่นค่ะวันนี้ นี่นะคะ อุปกรณ์ที่จะนำมาทดลองนะคะ เป็นหวีค่ะ หวีของเมสซี่นะคะ หวีแมว ไม่เคยใช้เพราะว่า มันถี่เกินเมสซี่ไม่ชอบ นะคะ ก็คือซื้อมาหลายไซส์ ไซส์นี้เขา เอ่อ เขา เขา เขาไม่ชอบเลย ก็เลยไม่ได้ใช้เลยซื้อมา ถ้า Tranbär มีเยอะเราก็ทำแบบนี้ เราก็ใช้หวีเนี่ย หวีมันขึ้นมาแล้วเราก็เด็ดมัน แบบเนี้ย เราจะได้ไม่ต้องจกลงไปเยอะนะคะ บางที โอ้ย บางทีจกลงไปแล้วมันยุบ ยิ่งจกยิ่งยุบเงี้ย ไม่ค่อยทันใจค่ะ ใช้หวี ใช้มือเร็วกว่า เพราะว่ามันไม่ค่อยดกนะคะ แต่ว่าลูกใหญ่เฉย ชิมโชว์ เปรี้ยวจี๊ด ตรงนี้ดกมากค่ะ ไม่ค่อยใหญ่เฉยๆ ไข่มุกแดง มาเก็บไข่มุกแดง ดกจนไม่รู้จะเก็บลูกไหนก่อน โหดูตรงนี้ค่ะเนี่ย ลูกใหญ่ด้วย ดกด้วย ขึ้นเป็นกระจุกเลยอะ อื้อหือนี่ก็ลูกใหญ่นะ จะลูกใหญ่เป็นจุดๆนะคะ บางจุดก็ลูกเล็ก บางจุดก็ลูกใหญ่ ถ้าดกมากๆลูกก็จะเล็ก ตรงนี้ลูกใหญ่ใหญ่ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่นี่เก็บสนุกค่ะ เก็บสนุก เต็มกระปุกเร็ว ทีเดียวสามลูก สองลูก โอ้ย อลังการงานสร้างมาก Tranbär Tranbär ปีนี้ อลังการค่ะ อลังการ โอ้ย ลูกนี้ก็ใหญ่ใหญ่ ฝั่งเนี้ย ว้าย ร่วง ใหญ่เท่าองุ่นเลย Tranbär Tranbär ปีนี้ไซส์เดียวกับองุ่น อัปเดตกระปุกค่ะ นี่จะเต็มแล้ว อืม ร่วง เริ่มเต็มฝ่ามือก็จะเริ่มร่วงเวลาเก็บ เก็บได้ลูก เก็บได้ลูกร่วงสองลูก โอ้ยเยอะมากเลย เยอะจนไม่รู้จะเก็บมุมไหนก่อน เก็บยังไงก็ไม่หมดค่ะเยอะมาก เก็บยังไงก็ไม่หมด Tranbär ปีนี้อลังการมากเลย ปีที่แล้วก็คงจะอลังการเหมือนกันนะคะ แต่ว่า <laughs> ไม่ได้มาเห็นมันช่วงที่มันเป็นแบบเนี้ย เห็นตอนหน้าหนาวแล้ว ท้องร้องละ พอดีเลยเดี๋ยวเต็มแล้วกลับบ้าน กินมื้อเที่ยงนะคะ แล้วค่อยออกมาใหม่ อ่ะเริ่มล้นมืออีกละ พอเริ่มล้นมือมันจะหลุดเวลาที่เราเด็ด ได้ลูกหนึ่งหลุดสองลูกอะไรเงี้ย หลุดจากมือนะคะ โอ้ย ยังมีอีกเยอะแยะเลย ยังมีอีกเยอะแยะเลย อ่ะคิดว่าคงต้องกลับบ้านแล้วค่ะ กระปุกล้นแล้ว นี่นะคะ ผลงานเก็บทรอนแบร์วันนี้อลังการสุดๆค่ะสวยมาก ล้นกระปุกค่ะ หนึ่งลิตรกว่านะคะอันนี้ กลับค่ะกลับ ตอนนี้เราต้องเดินอย่างระมัดระวัง สุดๆนะคะ ล้มไม่ได้เลยนะ ถ้าล้มก็จบเฮเลย ได้ Tranbär มาลิตรกว่าๆนะคะแล้วก็ได้เห็ดดำมา จึ้งหนึ่ง